ขอต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกษาปณ์ ทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ กลับมาพบกับแฟนๆรายการอีกช่องเช่นเคยเนาะ ช่องของป.ปลาเป็นช่องรับซื้อเหรียญกษาปณ์แล้วก็แบ่งปันเหรียญกษาปณ์ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ มีการปั๊มผิดพลาดบางรูปแบบหรือไม่ก็เป็นเหรียญที่ ผลิตน้อยหายากแต่ละชนิดราคา หรือไม่ก็เป็นเหรียญที่ ยังไงเอ่ยท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่ระลึกใช่ไหมฮะเพราะว่า ล้วนแล้วแต่เป็นเหรียญที่นักสะสมนิยมเล่นหาแต่ก็ต้องติดตามด้วยนะฮะใช่ว่าเหรียญทุกเหรียญทุกชนิดราคาทุกรูปแบบจะขายได้ ก็ลองติดตามช่องของป.ปลาดูนะฮะอย่างคลิปวิดีโอนี้นะฮะ ที่ท่านเห็นทั้งหมดนี้เป็นเหรียญที่ ผลิตน้อย หายากก็ไม่ถึงกับยากสักเท่าไหร่ถ้ามองกันในแง่มุมหนึ่งท่านผู้ชมเพียงแต่ว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะเพราะว่าย้อนหลังไปประมาณสักปีหนึ่งเนี่ยเกือบปีเนี่ยท่านผู้ชมใกล้แล้วล่ะ ป.ปลาได้นำเหรียญตัวเองนั้นมาโพสต์ขายในช่องของป.ปลาหลังจากที่ช่องป.ปลานั้นเปิดเป็น ช่อง YouTube แล้วก็ได้รับความนิยมได้รับการต้อนรับจาก FC เข้ามาแบ่งปันเหรียญครั้งแรกๆเลยเนี่ยหลังจากนั้นก็ป.ปลาก็มาเป็นช่องที่รับซื้อขายเหรียญแบบเป็นทางการอย่างคลิปนี้วิดีโอนี้ท่านผู้ชมฮะสำหรับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นเหรียญ10 บาท ราวๆสัก 8-9 อันดับท่านผู้ชมฮะ1 2 3 4 5 6 7 ประมาณ 7 อันดับที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปนะ ประกาศรับซื้อไปแต่หลายๆคนสังเกตเห็นไหมว่า เหรียญที่ ไม่ผ่านการใช้งาน ป.ปลารับซื้อ พูดถึงนะสภาพเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานก็จะเป็นปีพ.ศ. 2531 ใช่ไหมฮะ รับซื้อทั้งสองสภาพเนี่ยก็คือสภาพผ่านการใช้งานแล้วก็ไม่ผ่านการใช้งาน นะอย่างปีพ.ศ. 2531 เนี่ยหายากนะ จำนวนการผลิตน้อยนะเราไม่นับปี 33เราเอาปี 31 เลยปีพ.ศ. 2531 เนี่ยป.ปลารับซื้อ เอาปัจจุบันวันนี้เนี่ยนะหรือว่าตั้งแต่อดีตมาเนี่ยนะ มาถึงปัจจุบันเนี่ยป.ปลาก็รับซื้อ2สภาพนะหากผ่านการใช้งานเอาปัจจุบันวันนี้เลยนะฮะเหรียญหนึ่งก็อยู่ที่กันประมาณ 800 900 1,000 1,100 1,200 ไล่กันมาเรื่อยสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งาน แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมหลายคนคงรู้นะฮะเอาคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดเลยเนาะ หากไม่ผ่านการใช้งานปีพ.ศ. 2531 ป.ปาไม่ถอดออกจากตลับนะฮะ ไม่ผ่านการใช้งานเหรียญหนึ่งก็อยู่ที่กันประมาณราวเหรียญละ 1,500 บาท นี่เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะนะดูสภาพผิวเนาะดูสภาพผิว อ่ะเหรียญนี้อ่ะให้ดูแค่เหรียญนี้ก่อนก็ได้อ่ะเอาง่ายว่าปีพ.ศ. 2531 ไม่ผ่านการใช้งานอ่ะป.ปารับซื้อเหรียญละ 1,500 บาท หรือว่าถ้าถูกใจอาจจะถึง 1,600 บาทเหรียญแรกๆนะฮะใครส่งมาก่อนนะฮะอาจจะได้ถึง 1,600 บาท เพราะว่าราคาเหรียญทุกวันนี้ก็ป.ปาเป็นช่องที่รับซื้อตามสภาพอยู่แล้วนะแล้วก็มีนักสะสมคอยอยู่ ท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้น ไม่มีการซื้อเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะที่ผ่านมานะฮะแต่มาคลิปนี้ป.ปาจะเพิ่มอีก1ปีพ.ศ.สำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวป.ปา ตั้งใจจะมาเพิ่ม เหรียญปีพ.ศ. 2541 ท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ. 2541 นะฮะเนี่ยผ่านการใช้งานทั้งหมด 42 34 43 เนี่ยแต่ป.ปาจะเพิ่มปีเดียวพ.ศ.เดียวไปก่อนหลังจากนั้นก็คอยติดตามคลิปช่องป.ปาแล้วกันใคร มีเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งาน <coughs> คอยติดตามดูนะฮะ อย่างคลิปเนี้ยป.ปาจะมารับซื้อเหรียญ10 บาท ปีพ.ศ. 2541 ท่านผู้ชมฮะไม่มั่นใจว่าจะเห็นภาพคมชัดไหมเดี๋ยวป.ปาลองขยับดูนิดนึงนะฮะอ่ะปีพ.ศ. 2541 เดี๋ยวป.ปาลองแกะออกจากตลับได้ไหมป.ปาใส่ถุงมือท่านผู้ชมฮะไม่มั่นใจเนาะจะแกะได้ไหม เดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่ง อ่ะท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ที่ป.ปารับซื้อมาตลอดเอา เป็นปีพ.ศ. 2541 ปีเดียวก่อนเนาะ เนี่ยสภาพผ่านการใช้งานอย่างเงี้ย ก็ถ้าหากขอบยังสวยอย่างนี้ท่านผู้ชมฮะ ตอนเนี้ยรับซื้อเหรียญหนึ่งก็อยู่ที่100 กว่าบาทนะ100 กว่าบาทผ่านการใช้งานนะเอาง่ายๆเลยว่า ปีพ.ศ. 2541 หากเป็นเหรียญผ่านการใช้งานป.ปารับซื้อตามสภาพเช่นเดียวกันก็คือเริ่มต้นที่70 80 90 100 ถึง 110 บาทท่านผู้ชมฮะ ในช่องของป.ปานะ ที่ผ่านมารับซื้อสภาพเดียวคือสภาพผ่านการใช้งาน โอเคไหมฮะ หลังจากนี้เป็นต้นไปใครที่มีเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2541 สภาพผ่านการใช้งานป.ปารับซื้อสูงถึงเหรียญละสูงสุดก็คือประมาณสัก100 110 บาท ประมาณนี้นะฮะแต่ท่านผู้ชมฮะหากใครมีเหรียญปีพ.ศ. 2541 ไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้โอเคไหมฮะดูด้านหลังนะแตกต่างไหมฮะเอาแจ่มๆอย่างนี้เลยนะไม่ต้องไปขัดไปล้างมานะฮะเอาเดิมๆเลยนะฮะนะ ปีพ.ศ. 2541 สภาพเดิมๆน้ำลุ้งน้ำทองยังจับกันอยู่เนี่ย ใครที่มีฮะป.ปารับซื้อ เหรียญละ300 บาท 300 บาทหลายคนคงลองโอ้ใช่ไหมฮะว่าทำไมรับซื้อถูกจังอีกละ คือ อาจจะมีช่อง YouTube ต่างๆเนี่ยรับซื้อกันเหรียญละ 1,000 1,400 1,500 ไหมป.ปาก็ไม่มั่นใจก็อาจจะมีบ้างนะฮะ แต่ก็ลองดูก่อนนะฮะนะตรงไหนที่เขารับซื้อแพงเราก็ไปขายตรงนั้นก่อนอย่างช่องป.ปาเนี่ยเห็นว่าช่องป.ปาเนี่ยยังไม่เคยประกาศรับซื้อเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานสำหรับปีพ.ศ. 2541 เอาฮะผ่านการใช้งานป.ปารับซื้อ 70 80 90 100 ถึง 110 บาท แต่ถ้าหากไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ท่านผู้ชมฮะดูนะฮะ เดี๋ยวป.ปาแกะจากตลับให้ดูนะป.ปาใส่ถุงมือฮะ อ่ะอันนี้เป็นเหรียญตัวอย่างสภาพไม่ผ่านการใช้งานเฉยๆท่านผู้ชมฮะนะเขาไม่ใช่เหรียญปี 41 นะ ทางฝั่งนี้เป็นเหรียญปี 41 ดูแล้วท่านผู้ชมฮะเหรียญปี 41 ผ่านการใช้งานแบบนี้รับตั้งแต่ 70 80 90 100 ถึง 110 บาท แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานแบบเหรียญนี้อ่ะเดี๋ยวป.ปาเปรียบเทียบไปดูแตกต่างไหมฮะ ไม่ผ่านการใช้งานแบบเหรียญนี้ป.ปารับซื้อเหรียญละ 300 เราไม่ว่ากันนะปกติป.ปาก็ไม่รับซื้ออยู่แล้วหรือว่ายังไม่เห็นชื่อเสียงในการ <coughs> ที่ว่า มีช่องทางต่างๆนะประกาศรับซื้อเหรียญละ200 300นะอ่ะป.ปาให้ก่อน นะป.ปารับซื้อเลยปี 41 ไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ เหรียญละ300 บาท โอเคไหมเอาง่ายว่าใครที่มีเก็บสะสมไว้อยากจะแบ่งขายก็ลองดูนะฮะแล้วก็ท่านแรกๆที่ส่งมาก่อนเนี่ยได้ราคาก่อนนะเพราะว่าช่องป.ปายังไม่เคยทำเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งานวันนี้เรามาทำให้แล้วนะเผื่อว่าใครที่ยัง ไม่กล้าขายในเหรียญละ 70-80 บาทนะเพราะรู้ตัวเองว่าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานอ่ะป.ปาจะพลิกเหรียญให้ดูไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่า ป.ปาอยากให้รู้ว่าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานอันนี้น้ำลุ่งน้ำทองจับนะเหรียญตัวอย่าง นะตัวอย่างสภาพผิวที่ไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยมีน้ำลุงน้ำทองจับเลยแต่เหรียญปี 41 ของแท้เนี่ย อันนี้ผ่านการใช้งานดูเอาท่านผู้ชมฮะนะอันนี้น้ำลุ่งน้ำทองจับอันนี้ผ่านการใช้งานแล้ว เขาไม่มีน้ำลุ่งน้ำทองแล้วล่ะถ้าอย่างเงี้ยป.ปลารับซื้อ70 80 90 100 110 บาทนะประมาณนี้แต่ถ้า ปี 41 สภาพไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ ป.ปลารับซื้อ เหรียญละ300 บาท เหรียญละ300 บาท โอเคไหมฮะใครที่มีก็สามารถติดต่อมาได้นะฮะแล้วก็ป.ปลาแนะนำไม่ต้องไปขัดไปล้างนะฮะเพราะป.ปลาจะเปรียบเทียบสีผิวจากผิวเดิมๆกับเหรียญที่ลงน้ำยามาฮะนะเขาจะแตกต่างกันนะ ส่งแบบนั้นมายังไงก็ป.ปลาติดต่อกลับอยู่แล้วล่ะนะท่านอยากได้เหรียญคืนนั้นก็ได้นะฮะไม่มั่นใจก็ถ้ายังไงก็ ป.ปลาแนะนำเลยนะฮะแนะนำว่า ถ้าไม่มั่นใจจะรับเหรียญคืนอะไรประมาณนี้ก็ <laughs> แนะนำฮะให้ท่านสอดเงินใส่มา ในกล่องเดี๋ยวป.ปลาจะทำการส่งเหรียญคืนนะฮะท่านผู้ชมฮะแต่ถ้าท่านไม่สอดเงินมาเนี่ยป.ปลาไม่ส่งเหรียญคืนนะฮะต้องแนบเงินมาด้วยเป็นค่าจัดส่งกลับ ถ้าหากเหรียญท่านเป็นการล้างมานะฮะ แต่ผมป.ปลาว่าทุกคนมั่นใจอยู่ดูออกอยู่แล้วแหละเหรียญล้างไม่ล้างเหรียญ สภาพ UNC หรือไม่ UNC เนี่ยป.ปลารู้จักเนาะเอาง่ายๆเลยว่าใครมีเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2541 สภาพไม่ผ่านการใช้งานแบบเหรียญนี้นะ ป.ปลารับซื้อ สภาพไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละ300 บาทผ่านการใช้งานสูงสุด110 บาทโอเคไหมฮะใครมีก็ลองส่งรูปตรวจสอบได้นะฮะนะเราขึ้นไลน์ไว้ทางหน้าจอเรียบร้อยแล้วล่ะก็ลองดูนะ รับซื้อเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2541 สภาพผ่านการใช้งานสูงสุดเหรียญละ110 บาทหากไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละ300 บาทโอเคนะท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้ป.ปลามาประกาศรับซื้อให้แล้วนะสำหรับใครหลายๆคนบอกว่า อยากจะ ช่องป.ปลารับซื้อเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานสำหรับเหรียญ8 7 8 อันดับที่ติดอันดับของช่องป.ปลาอยู่เนี่ยป.ปลาเริ่มต้นที่ปี 41 ก่อนนะฮะไม่ผ่านการใช้งานสูงถึงเหรียญละ300 บาท ยังไม่มี การประกาศรับซื้อมาก่อนท่านผู้ชมฮะป.ปลาทำแล้วนะฮะป.ปลาทำให้แล้วทำปี 41 ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะติดตามมาด้วยปีเนี่ยท่านผู้ชมมาปี 42 34 อะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวคือใครที่มีไม่ผ่านการใช้งานแบบเนี้ยลองส่งมาดูนะฮะเอา UNC แบบนี้นะแบบนี้นะแบบนี้ไม่เอานะฮะแบบนี้ก็เป็นเหรียญปกติธรรมดาไปหรือใครที่มีเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะจะเป็นเหรียญปี 42 อะไรประมาณเนี้ย34 นะ 42 34 43 53 44นะท่านผู้ชมฮะแบบเนี้ยนะก็ ลองติดต่อมาดูนะฮะนะ ติดต่อมาดูนะเพราะว่าจะให้ปอปาทำคลิป หมดครั้งทีเดียวคงจะยาวเอาง่ายว่าใครมีเหรียญทั้ง8อันดับไม่ว่าจะเป็นปี 31 41 42 34 43 53 44อะไรแบบเนี้ยท่านผู้ชมฮะ ก็ผ่านการใช้งานหรือไม่ผ่านก็ช่างนะลองส่งมาดูนะปอปาทำคลิปรับซื้อให้แล้วนะฮะนะ ปี 41 300ถ้าเป็นปี 42เขาก็จะลดหลั่นราคาไปท่านผู้ชมฮะนะปี 41 300 42 34เนี่ยทั้ง8อันดับเนี่ยลองดูนะเดี๋ยวเอาคลิปนี้คลิปเดียวเอาปีเดียวก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าคอยติดตามปอปาจะรับซื้อปี 42 34เหรียญละเท่าไหร่นะปอปาถือว่าเป็นเหรียญที่ปอปาซื้อขายกับนักสะสมมานานแล้วนะฉะนั้นปอปาจะ เปลี่ยนแปลงมาซื้อแบบไม่ผ่านการใช้งานบ้าง โอเคไหมฮะคลิปนี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ